คาสโนวา off switch <laughs> อันนี้ไม่ได้คาสโนวานะ อันนี้
Oh, oh, oh.
อันนี้คาสโนวาเขาจะไม่กินเยอะนะ <laughs> และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone Cheers สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ลุงคิดอยากกินแกงพะแนงไก่นะคะ เราก็จัดแบบง่ายเลยนะคะสำหรับแบบว่าเมนูที่แบบว่าอยากกินแล้วก็ต้องการความรวดเร็วนะคะป้าซี่ก็ทำให้ดูไปแล้วนะคะ ส่วนผสมไม่ยากเลยได้ทำง่ายมากนะคะทำให้กินทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ ดีกว่าไปซื้อนะคะเพราะต้องซื้อหลายถุงนะคะ ถ้าเกิดหม้อใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ กินไปด้วยกันค่ะ
กินกันนะครับ
ค่ะก็ใช้อ่าแกงน้ำแกงอ่ะสามกล่องนะคะ ตามห้างที่ไหนก็มีนะคะ ส่วนเนื้อไก่ป้าเพชซี่นี่ก็ประมาณเกือบโลเลยนะโลกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะสี่ห้าน่องอะค่ะ ซื้อมาสับเองค่ะแฟนทางบ้าน เพราะว่าบางทีซื้อที่เขาหั่นแล้วในห้างมันมันจะไม่ไม่มีกระดูกค่ะ เขาจะหั่นแบบเอาแต่เนื้อเนาะแต่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ feel กว่านะคะลุงคิดก็เหมือนเดิมค่ะ กินกับอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะเส้นใหญ่ค่ะป้าเพชซี่ก็กินกับข้าวค่ะ
เส้นใหญ่
หุงแฉะไปนิดนึงค่ะ <laughs> วันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยค่ะ พอดีมีเรื่องตื่นเต้นค่ะ ก็เลยช็อกไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ อ่าก็นะคะ ใครสนใจนะคะกาแฟ Petssy Coffee นะคะ ตอนนี้เรามีโปรนะคะ ซื้อ สี่ กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะนะคะ แฟนทางบ้านก็คือไม่ต้อง จ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรนะคะ ก็คือเป็นโปรซื้อ ห้า กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ ปกติ ห้า กล่องก็ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะคะ แฟนทางบ้านแต่นี่ได้ไป หก กล่องเลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ แล้วก็อีกโปรนะคะก็คือโปรซุปเปอร์ฮิตนะคะ จะได้กาแฟ สาม กล่องนะคะคุกกี้จากอิตาลี หนึ่ง ถุงนะคะ แล้วก็สบู่กลีเซอรีนนะคะ หนึ่ง ก้อนนะคะ เป็นไขมันจากพืชนะคะ ไปหนึ่งก้อนนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองพร้อมส่งเลยนะคะ แฟนทางบ้านสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะป้าเพชรซี่จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ สแกนก็ได้นะคะ แฟนทางบ้านสแกนได้เลยนะคะ เข้าไปอย่างสะดวกเลยนะคะ หรือว่าใครมีเพจ Facebook ก็เข้าไปใน Petssy Coffee หรือว่า Petssy Channel ก็ได้นะคะ ใน Shopee ก็มีนะคะ แฟนทางบ้านก็คือ Petssy Coffee นั่นเองนะคะ ก็
Jaguar-san.
อย่ากลัวสั่ง <laughs> อยากอยากกินของอร่อยนะ สั่งเลยนะคะ หอมด้วยนะคะ แล้วก็โอ้ประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าเรามีทั้ง acerola cherry นะคะ โกจิเบอร์รี่นะคะ มีขมิ้นด้วยนะคะ เป็นกาแฟที่ผสมขมิ้นนะคะ แต่ยังมีกลิ่นหอมของกาแฟได้แบบว่าอย่างลงตัวเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Petssy Coffee เลยนะคะ แฟนทางบ้าน ลองนี่ค่ะ แกงร้อนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเอาเป็นเป็นส่วนน่องติดสะโพกนะคะ ลุงคริสถนัดซ้ายใช่ไหม
No, no, no.
You like to use it more ใช่ไหม ปกติพี่เพื่อนจะ use right but you like to use left ใช่ไหม
Mm-hmm. I don't know. I never.
เออเพราะว่าดูเธออ่าขวางเดียนเหลือเกิน
Mm, really? No, I'm right-handed.
<coughs> เนอะเอาแต่ลุงคริสถนัดอ๋อแต่ว่าฝรั่งเขา
Mm. My strong, my strong hand is this one.
อื มบอกว่าข้างจะถนัดขวากว่า แต่เวลากินกลางปีกเฮินฟ้าใช่ไหม
Today we both are handsome.
ใช่ เออทำไมใส่เสื้อคล้ายกันเลยนะคะ เออ ใช่ค่ะ ใส่ไม่ได้นัดกันเลยนะคะ พอดีไปส่งทับทิมค่ะ เข้าไปในเมืองค่ะ นางไปเข้าค่ายค่ะ ไปเข้าค่าย แล้วทีนี้เออเข้าค่ายที่อ่าที่โบสถ์ค่ะป้าเพชรซี่ก็อยากให้เข้าไปรู้จักเพื่อนๆอ่าลูกหลานอ่าอ่าพี่น้องที่โบสถ์ค่ะ ก็เลยไปส่งที่โบสถ์ที่โบสถ์อ่าสายทานแห่งพระคุณที่อุบลค่ะ ทีนี้มีเรื่องค่ะ แฟนทางบ้าน
อร่อย
เหรอ
Mm, really good.
อร่อยใช่ไหม
Sorry, you want to say something?
อือฮึอันนี้ผัดกวางตุ้งค่ะ ส่งทับทิมเสร็จป้าเพชรซี่ก็แวะซื้อค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ แวะซื้อที่ตลาดกาดเหลืองนะคะ ใกล้ๆที่เราเคยอ่าเช่าเช่าบ้านอยู่ตอนที่สร้างบ้านหลังนี้อยู่อะค่ะ ยังไม่เสร็จอะตลาดกาดเหลือง มันไปช่วงเช้ามันก็จะไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ค่ะ อร่อยใช่ไหม
Hmm.
อืม
I missed that too much.
กระดูก อืม
Mm.
มันใกล้กันเกินค่ะมันชนกัน ก็ออกไปส่งทับทิมค่ะแฟนทางบ้านแป๊บๆเดียวเลยนะคะ ไปถึงอำเภอม่วงเรา แล้วก็จอดติดไฟแดงอยู่ๆตึ้งเลยค่ะ มีรถมาชนท้ายเราค่ะ เป็นรถกระบะค่ะลุงคิดก็รีบเปิดประตูลงไปเลย ลุงแกก็เหมือนแบบเมาแต่แกไม่ได้เมาค่ะ เราก็ถามแกบอกว่าคุณลุงเมาไหมเป็นรถกระบะเก่าๆนะคะน่าสงสารแกมากเลย แกก็บอกแกไม่ได้เมา แต่เหงื่อแกนี่แตกตาแกก็แดงนะคะป้าไปซิกก็บอกโอเค มันใกล้สถานีตำรวจแล้วไปสถานีตำรวจเลยแล้วกัน เพราะว่าชนท้ายไอ้ไอ้สีมันก็นั่นใช่ไหมคะอีตรงรอยไอ้ตรงป้ายเรา แกก็บอกว่าเออไม่ไปไม่ไป เพราะว่าเออเคลียร์กันเลยดีกว่า อย่าไป เพราะว่ามันเสียเวลาเขาเหมือนเขาจะไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะเออคุณลุงเขาก็บอกว่าคุณคิดก็ให้ป้าเพชซี่นะคะ ขึ้นรถไปกับคุณลุง เพราะว่าคุณคิดก็จะตีนั่นนะคะ กลัวแกหนีอย่างเงี้ยค่ะป้าเพชซี่ก็นั่งรถไปกับคุณลุงก็เลยถามว่าคุณลุงเกิดอะไรแกบอกว่าติดไฟแดง และแกเป็นเบาหวาน นี้มือแกสั่นแกบอกแบบนี้ค่ะ มือแกสั่นแล้วทีเนี้ยแกก็กินยา ทีนี้แกก้มไปเอาน้ำค่ะ แล้วแกไม่ดู รถมันก็เลื่อนมาค่ะ มันก็เลยมาชนท้ายรถป้าเพชซี่อะค่ะ ทีนี้ป้าเพชซี่ก็ทีนี้ท้ายรถอะค่ะมันเปิดไม่ได้ มันเหมือนกับบล็อกไปเลยอะเพราะว่าเขาชนอย่างแรงเลยนะคะ จนหัวหัวทิ่มดีนะป้าเพชซี่ใส่ safety อ่าอ่า safe safety belt นะคะแฟนทางบ้านสำคัญมากเลย เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นขนาดรถติดไฟแดงเฉยๆนะคะ แล้วทีนี้ก็ แกก็เลยบอกว่า ทีนี้สีมันก็ถลอกแล้วเนาะไอ้นั่นก็หลุดออกมา แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากละค่ะ แต่ก็คือมันต้องซ่อมอะค่ะอ่าไอ้สีอะป้าเพชซี่ไม่นั่นหรอกแต่ว่าไอ้ตรงท้ายรถมันเปิดไม่ได้ ก็ต้องไปให้ที่เชฟโรเล็กเขาเขานั่นให้ก็นี้คุณลุงเขาก็จะรีบไปทำงาน พวกป้าเพชซี่ก็ต้องไปส่งทับทิมเข้าค่าย ก็เลย ก็เลยอ่าให้คุณลุงเอามาก่อน สองพัน ถ้าเกิดเอาไปซ่อมแล้วมันเกินกว่านั้น นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ถึง สองพัน ป้าเพชซี่ก็จะโอนเงินกลับไปให้คุณลุงนั่นแหละค่ะคุณตอนแรกคุณคิดจะเอาสี่ห้าพันเลยป้าเพชซี่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็แลกเบอร์กันไอ้ก็โอนตังทางออนไลน์นะคะ เข้ามาในไอ้แบงก์ป้าเพชซี่นะคะ ก็ทุกอย่างก็โอเคแล้วขี่ตามตูดไปค่ะ ไปเจอด่านอีกที่เมืองแกยังจะขี่มาชนอีกนะคะแกเหมือนแกเบอร์หรือเปล่าไม่รู้อ่ะหรือแกแกหิวข้าวหรือเปล่าไม่รู้ค่ะแกก็โทรมาถามว่าเป็นไงอุ้ยแกก็มีน้ำใจนะคะเราก็บอกว่าอุ้ยวันนี้เรา เราไม่ว่างไปเชฟ เดี๋ยวนี่แหละอีกสองสามวันเราจะไป คุณลุงไม่ต้องกลัวนะคะ เราบอกแบบเนี้ย ถ้าไม่ถึงสองพันหนูเท่าไหร่ก็ช่างหนูจะโทรไปหาคุณลุงให้คุณลุงเอาเอาเอา book bank มาเนี่ยหนูจะโอนตังกลับนี่เนี่ยยังไม่รวม อันนี้ไม่ได้บวกค่าสีนะคะ เอาเฉพาะค่าที่มันเปิดท้ายรถไม่ได้นะคะ เท่าไหร่เดี๋ยวป้าไปซี่ก็มาบอกนะคะวันหลัง มาบอกให้ยายม่องยายม่องบอกว่า number รถมึงอะไรกูจะ buy ลอตเตอรี่ <laughs> ยายม่อง
<laughs> Yeah, sure.
ดีนะคะเนี่ยคนในรถไม่เป็นไรคุณลุงก็ไม่เป็นไร ก็ดีค่ะ ก็จริงๆอ่ะคนมันต้องเรียกมากกว่านั้นเนาะเพราะว่าสีก็นั่นแต่ป้าเพรชชี่กับลุงคริสก็แค่ให้ท้ายรถเราเปิดได้แค่นั้นละค่ะรถ มันก็
I feel a little pain here.
เหรอเหรอ
Mm. But it's probably, I think, because it's shock a little bit.
ใช่ไอ้ก็ปึ๊บ little bit เหรอ
I have to observe.
อืมไม่เหรอ
Yeah, I take a painkiller, so don't worry.
อืมโอเค
If tomorrow or two days later still is, then I have to go check. But
อืมเพราะว่ามันโยกนะคะไปไปตีหัวถ้าไม่ใส่ belt มันก็คงจะฟาดกับกระจกอ่ะ
mm.
พอดีใส่ belt อยู่ ตั้งแต่มีรถคันนี้ก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆค่ะ
Happy birthday, Thomas!
อ๋อวันเกิดโทมัส
วันนี้วันเกิดวันเกิดลุงทอม
อืม วันเกิดลุงทอมนะคะ
Happy birthday!
Happy Birthday นะทอมนะ ก็ขอให้ทอมนะ ได้เมียผู้ฮู้ได้สู้ผู้งามนะคะ แล้วก็ อ่าเลิกเป็นเพย์บอยได้ละนะ
<laughs> Bye bye.
Stop playboy อ๋อคาสโนวาได้ละ เลิกเป็นคาสโนวาได้แล้วนะ หาเมียหาอะไรให้เป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้วนะ ตัวคนเดียวนะ แก่ลงทุกวัน ไม่ได้หนุ่มลงทุกวันนะทอมนะ จากเพื่อนนะ <laughs> อะไรนะเฟติคาสโนวาได้ละ <laughs> มันเกิดนางค่ะ ก็มีแป่นไหมล่ะ วันนี้
Huh?
ทอมบอกมีแป่นไหมล่ะ
He not say, but I think maybe it's a little party with two, three friends.
ปาร์ตี้ เขาคงจะมีปาร์ตี้นะคะสไตล์ทอมคาสโนวา
Yeah.
of สวิต
Casanova. Yeah.
ปกติอิตาลีนะ
Casanova.
อืมอิตาลีอืมหนังเลือกคาสโนวาจากอิตาลี
Yeah, from Italy. Mm.
แต่อันนี้ from สวิต
I Casanova from Zurich. Thomas Casanova from Switzerland.
อืม อันนี้ อันนี้ไม่ได้คาสโนวานะ อัน นี้
Oh, no, oh.
อันนี้ eating eating show
Don't.
มันคิดกันชอบกินอาหารชอบกินยังมีความสุขกับการได้กินนะคะก็ดีแล้วค่ะมาได้มาได้ภรรยาที่ชอบทำกับข้าวอย่างป้าเพรชชี่มันก็เลยลงตัวกันค่ะ เหมือนกาแฟกับน้ำร้อนเลย You and me we match same coffee with hot water.
Yeah.
อือฮึ Cannot have only coffee and cannot have hot water. ต้อง have together. มีแต่มีกาแฟแต่ไม่มีน้ำร้อนก็ไม่อร่อย มีน้ำร้อนแต่ไม่มีกาแฟก็ไม่หอม อือฮึ เมื่อวานนะคะ ก็ไปวันเกิดยายม่อง ตื่นมาตอนเช้าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ แกยังบอกว่าไรอ่ะ ข้าวผัดจักรพรรดินะคะ ที่ เอ็ม เค อ่ะ
Mm-hmm.
แม่บอกอร่อยมาก ป้าเปซี่เคยพาไปกินเอ่อปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ที่เซ็นทรัลเนาะวันเกิดทับทิม แกกลับมาถึงบ้านนะคะ แกมาอ่อมมาอะไรแกกินต่อแล้วแกแกไม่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 อุ่นท้อง แกบอกว่ามันไม่อยู่ท้อง แต่เมื่อวานเนี่ยมาถึงบ้านจะดูข่าวนอนเฉยเลย แบบ แกบอกอร่อย อร่อยมาก เอ็ม เค แกบอกอร่อย อร่อยกว่าเกาหลีปิ้งย่าง แกบอกแบบนี้ค่ะ แก แกอาจจะถูกปากแกมั้งคะ แล้วก็น้ำจิ้มเกาหลีแกคงไม่ชินนะคะ แต่ เอ็ม เค มันเป็นอะไรที่แบบเบสิกเนาะ มันเหมือนเป็นซุปนะคะ แล้วก็อาหารเขามันก็จะเป็นสไตล์ออก ออก มันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ วันเกิดแก แกก็พาไปแบบนั้นถูก แกบอกถูกต้องละ แต่สไตล์ทับทิมก็คือไปทางเกาหลีไปทางอะไรอย่างนั้นนะคะ อาหารเขา แต่ เอ็ม เค อ่ะ ทับทิมก็ชอบ
You try the cocoa from your mom?
อืม จะ eat finish อ่ะ
Uh-huh.
อืม เลยไม่ได้ลอง
Mm-hmm.
แต่จอปูอ่ะ ไม่อร่อย มันก็เหมือนจอไก่แหละ มันดูเหมือนกวงๆ
Mm.
อืม
I want to try the Mukbang, but
อืม
not.
โหคราวหน้า อย่าไปสั่งว่าหมูกรอบกับเป็ดรวมกัน ให้ให้สั่งหมูกรอบจานเล็กหนึ่งจาน
Mm-hmm.
เป็ดจานเล็กหนึ่งจานเลย better อืม
Good idea.
ไปสั่ง mix แล้วมันไม่โอ เพราะว่า น้ำซอสจากเป็ดอะมา make หมูกรอบมันไม่กรอบไง อืม คราวหน้า เพราะว่าเราสั่งจานใหญ่มันก็สามร้อยกว่าบาทอันนี้จานเล็กมันก็สามร้อยกว่าบาทเหมือนกันอ๋อรวมกันสองอย่างมันร้อยกว่าบาท
Have to remember.
เราต้อง smart สั่งมันจะโอกว่า
Okay, remember next time.
อืม
Go tomorrow?
Let I miss first <laughs> ให้คิดถึงก่อนเพิ่งจะกินไป จะเอาไอ้นาฬิกาจากสวิตอะค่ะ แม่ลุงคิดซื้อให้ หลายปีแล้วล่ะค่ะ มันหมด จะไปใส่ที่บิ๊กซีที่เราไปกิน เอ็ม เค อะค่ะ มันมีร้านซ่อมอยู่ร้านเดียวหา คนซ่อมก็ยากยาก พอมาเจอ <coughs> แกก็บอกแกหาถ่านก่อน มาไปซี่ก็บอกโอเค เดี๋ยวกินไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวกลับมามาเอา ก็ให้เวลาแกหา พอประมาณชั่วโมงกว่าเรากลับมา <laughs> แกบอกไม่มีถ่าน สรุปนาฬิกา <laughs> ป้าเพชซี่ยังไม่เดินเลย แม่ลุงคิดซื้อซื้อให้นะคะ ไอ้ที่เป็นฟ้าๆใหญ่ๆค่ะ
<coughs>
นะป้าเพชซี่จะใส่อีกที
Sorry.
ใครคิดถึงเธอยะคริส
Chili in my nose.
เหรอ นึกว่ามีใครคิดถึง โซดาคิดถึงแล้วมั้ง ไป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 ล้างจมูกก่อนไป
Ladies from Zurich, Miss Casanova or huh?
<laughs> ลุงคิดบอกว่าผู้หญิง จาก
Casanova, not stay.
ซูริก <laughs> คิดถึงหรือเปล่า คิดถึงคาสโนวาคริสหรือเปล่า คาสโนวาเขาจะไม่กินเยอะนะ <laughs> เขาจะดื่มเขาจะดื่มเยอะ
Yes, true.
เขาจะ drink a lot
Wait, what?
เออ แล้วเขาจะต้องแบบว่าเนียบทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ใช่ ตัว
I'm sure you watched that movie, yeah?
ยูน่ะ แมทวิทอะไรนะแรปเตอร์อะไรนะอ่าที่อยู่อ่าที่อยู่เมาส์อ่ะ
Nacho.
ไม่ใช่
Hamster!
แฮมสเตอร์ <laughs> you ไม่ใช่คาสโนวา but you hamster of Zurich แต่คนทำมีความสุขนะคะทำกับข้าวให้ลุงคิดแต่ต้องเป็นอาหารที่แกกินได้นะ อาหารที่แกกินไม่ได้แกไม่เอานะ อืม
All right.
ไข่ต้มอ่ะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
อืม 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 เอามาให้หน่อยพี่จั่วป้าไปซื้อซื้อต้นไม้มาใหม่อะค่ะไปส่งทับทิมอ่ะ ข้างๆเออบัคคาดี้ป้าไปซี่หรือว่าระเบียง อีต้นนั้นน่ะจำได้ไหมคะแฟนทางบ้านที่ป้าไปซี่บอกว่าสนหอมอ่ะ เหี่ยวตายไปแล้วค่ะ โดนแดดซูม เดี๋ยวป้าไปซี่ให้ดู เดี๋ยวไปดูเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ แฟนทางบ้าน แต่อีต้นที่เหี่ยวเดี๋ยวป้าไปซี่พาไปนะคะ ตอนนี้ป้าไปซี่ก็ซื้อมาใหม่นะคะ ต้นสนหอมค่ะ ซื้อมาใหม่ค่ะกำลังปลูกพอดีเมื่อวานจะมาเฟรมมันมืดค่ะ มันมืดมันก็เลยไม่เห็นค่ะ อันนี้กำลังปลูกใหม่ค่ะ ก็คุณคิดบอกว่ากระถางอ่ะมันมันดำตอนแรกเราใส่กระถางอันนี้ค่ะ ตอนนี้ป้าไปซี่ก็เอาต้นอ่า คุณนายตื่นสายนะคะ มาใส่แทน เพราะว่ามันแดดจริงๆค่ะ มันแดดอันนี้เพื่อนมันค่ะ เพื่อนมันยังอ่าที่เอามาคราวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันยังมีใบเขียวๆนะคะ ก็เอาไว้อยู่นะคะ มันอาจจะเพราะว่าตรงต้นนี้ที่รอดเพราะว่านี่ค่ะ มีเสาบังแสงแดดนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้นอันนี้ก็ปลูกตรงนี้นะคะ นี่มันมีแสงแดด แต่อีกเพื่อนมันนะคะ มีแต่ใบเหลืองๆค่ะ เต็มหมดเลยป้าเพชรซี่ถอนไปให้ยายม่องยายม่องบอกว่าจะไปเสียบไว้ก่อน เดี๋ยวป้าเพชรซี่พาไปดูนะคะ ตอนนี้ก็กระถางตรงนี้ป้าเพชรซี่ก็เอาคุณนายตื่นสายค่ะ เพราะว่าเขาทนทายาทค่ะ ก็เลยจะมาใส่เพราะสู้แดดค่ะ เพราะตรงนี้เนี่ยบ่ายๆมานะคะ แดดนี่แบบนี้กำลังปลูกอยู่นะคะ แดดเนี่ยเต็มๆเลยค่ะ แฟนทั้งบ้านเพราะว่าตะวันมันตกดินตรงนี้ โอ้โห และแดดก่อนตกดินเนี่ยค่ะ จะหนักมากนะคะ จะซูมแบบ ป้าเพชรซี่ก็เลยซื้อต้นที่มันทนๆค่ะมา อันนี้กระถางขาวก็ใส่อีกต้นหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ค่ะ ซื้อมา เขาบอกว่าตกแต่งมันเรื่อยๆนะพี่ ถ้าอยากให้มันเป็นรูปทรงกลมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสวยอย่างงี้นะคะ แต่มันทนแดด ทนแดดมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้รอบ เป็น เป็นรั้วรอบบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แบบมารอบอ่ะ เหมือนเป็นรั้วได้เลยนะคะ จะทนแดดมาก ป้าเพชรซี่ต้องเอาต้นที่ทนแดดจริงๆอ่ะ สนอ่ะ สนหอมก็ทนแดดนะคะ ทนแดดมากนะคะ แต่ทีนี้แดดมัน โอ้ ที่ผ่านมาเมษาแดดจัดจริงๆค่ะ อันนี้ก็ใส่กระถางขาว และอีกอย่างเรามาใส่ถังดำหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ มันดูด มันดูดความร้อน ดูดแสงค่ะ มันก็เลยลาก มันก็เลยไปไม่ไหวค่ะ เพื่อนมันนะคะ นี่ก็ซื้อมาใหม่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่มีกระถาง เพราะว่ากระถางสีขาวซื้อมาคู่กันแต่ใส่ต้นนี้ไปนะคะ เนี่ยมันเห็นตรงนี้ระเบียงเวลาเราทำงานนะคะ เห็นมีต้นไม้หน่อยมันก็จะสดชื่นนะคะ ป้าเพชรซี่ก็เลย แต่ก่อนมันมีโต๊ะเนาะ เป็นโต๊ะเหล็กเขาออกไปละ นี่ก็จะมาเน้นสวนเน้นอะไร ก็มีลูกแกะด้วยค่ะ มีลูกแกะยิ้มแป้นนะคะ เนี่ยลูกแกะยิ้มแป้นไม่กี่ตัวค่ะ พ่อแม่ลูกค่ะ สามตัวนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวต้องไปหากระถางให้นางค่ะ เพราะว่าอีตรงนี้ป้าเพชรซี่ก็มาใส่ มาใส่ไอ้คุณนายตื่นสายก็ทนค่ะ ทนทายาทค่ะ ก็เลยเอามา เราต้องการมีดอกไม้ต้นไม้ค่ะ ป้าเพชรซี่เป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อต้นนี้มาเพราะว่ามันมี มันไม่มีดอกไม้ แต่มันมีใบที่เหมือนดอกไม้เห็นไหมคะ มันมีเขียวน้ำตาล ออกส้มๆ มันเหมือนเป็นดอก มัน มัน มันดูให้แบบ ชอบที่แบบว่ามันมีหลากสีในต้นเดียว ถึงไม่มีดอกแต่นางก็ใบนางก็ present ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไอ้ต้นหอมตรงนี้ค่ะ เพิ่ง อ่า สนหอมที่นั่นไป อุ้ยไปคราวนี้ค่ะ เหลืออยู่สองต้นเนี่ยค่ะ จากตอนแรกนะคะ มีแบบเยอะมากค่ะ คน คนไม่รู้เป็นเพราะว่าเห็นป้าเบซี่ถ่ายวิดีโอไปหรือเปล่านะ เขาบอกว่าร้าน อ่า ร้านเขางานเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ต้นไม้ขายดีขึ้น ที่ป้าเบซี่ไปเฟรมครั้งเดียวแค่นั้นนะคะ ไปวันนี้ก็ไม่เจอคุณแม่เขานะ เจอคุณลูกเขาก็บอกโอ้โห คุณแม่ไปจัดสวนค่ะ หลังจากที่มาถ่ายวิดีโอบอกว่างานคุณแม่เยอะมากเงี้ยค่ะ น้องเขาบอกว่าน้องลูกสาวเขาลูกชายเขาอยู่ร้านนะคะ เนี่ยค่ะ ไปซื้อมาเมื่อวานตอนเย็นค่ะ ก็เหลือแค่สองต้นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาจากตอนแรก โอ้โห หลายสิบต้นเลยนะคะ หลายแบบสี่สิบห้าสิบต้นนะคะ นี่เหลือแค่สองต้นค่ะ เหลือมาให้ป้าเพชรซี่นะคะ แบบ ออกดีมาก เขาบอกว่าออกดีมาก หลังจากปล่อยคลิปไปนะคะ ก็นี่ก็ยังดีค่ะ ยังเหลือให้เรา <laughs> เหลือให้เราอยู่สองต้นก็ยังดีค่ะ สองต้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ไอ้ต้นนี้ก็ยังไม่ถอนค่ะ เอานางไว้เพราะว่านางน่าจะเซ็ตตัวแล้ว แต่เพื่อนนางค่ะป่ะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่พาไปดูเพื่อนของนางนะคะ นี่นะคะ สงสารนางค่ะ แต่ยามองยังไม่ให้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวยามองจะเอามาไว้ใต้ต้นมะพร้าวค่ะ นี่ค่ะ สนหอมป้าเพชรซี่ค่ะ กลายเป็นสนเหลืองไปแล้วค่ะ เหลืองทองเลยค่ะ
ไปได้จังไดร่างกายเนาะ
เนี่ย มันโดนแดดค่ะ
แนะนำนะพี่น้องครับผู้ลางคนอายุบ่ทันได้หลายอยู่เด้
คือเพื่อนมันอ่ะมันมีเสาบังแต่ แต่ต้นนี้สงสารมาก แต่ก็ยังไม่ทิ้งนางค่ะ นางไว้
นะครับ
เดี๋ยวให้นาเตี้ยมารีเซ็ตค่ะ
แนะนำครับยาสีฟันสมุนไพร
เอามาไว้ตรงร่มเผื่อนางฟื้น เพราะนางยังมีรากอยู่ค่ะ แฟนทางบ้าน
กับยาสีฟันสมุนไพรแอตตาเซียน
คือซื้อมาเนาะก็ไม่อยากจะ
มีสองสูตรให้เลือกนำกัน
ทิ้งอะค่ะ เนี่ยมันเหี่ยวจริงค่ะ
เปลือกมังคุด และก็สูตรชาเขียว
มัน มัน
มักไปทางปวดเขียวเหงือกร่มเหงือกบวมแขวโยกแขวคอนแนะนำสูตรเปลือก
มัน มันกลายเป็นสีทองไปเลยอะค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องรดน้ำ ต้องรดน้ำฉ่ำๆเลย หน้าร้อนนี่สองรอบเลย เช้าเย็นเลยนะคะแต่เราก็รดนิดเดียวไงคะ
ยิ้มใส่ไผเป็นแต่
เราไม่
แนะนำ
ไม่รู้ว่าเขาชอบน้ำไงคะ
ครับ
ก็ไปคุยกับน้อง น้องเขาบอกว่าพี่ต้องรดเลยเช้าเย็นเลย ขนาดเช้าเย็นนะ
ขันแวะเวียนไป
มันยังแห้งอ่ะ เพราะน้ำมันระเหยเร็วมาก
อยู่กันไปแวะกันเข้าไปได้นั่นเองครับ
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนมะม่วงของเราก็ห้อยโต่งเต่งดีมากเลยนะคะ ยังไม่มา
ขายกับตู้เย็นใช้หูหนวก
เด็ดรีวิวกินโชว์ให้แฟนทางบ้านดูเลยนะคะ
ขายพะนะหวยยกไปดื้อๆพี่น้องเอ้ยเอาเงินสดไปพร้อม
เดี๋ยวป้าเพชรซี่ต้องนั่นอยู่นะคะต้องจัดแล้วค่ะก่อนที่มันจะสุกนะคะ
เงือดไหลแบบใดจังไหนมาว่าสู่กันฟัง
ก็ยังห้อยโต่งเต่งอยู่ค่ะ
แกงนี่อยู่แถวใด
ก็เยอะนะคะดก
เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้าน
พี่แดงต่อยจากข้างบนลงมาให้ยายม่องค่ะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ เพราะว่าป้าเพชรซี่จะได้เด็ดกินง่ายๆ
ตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
สดๆจากต้นนี้จะอร่อยมากเลยนะคะแฟนทางบ้าน
มีกลุ่มพ่อค้ารับซื้อของเก่าอาละวาดสนิบัน
ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ป้าเพชรซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ลักษณะกับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
หลอกยกตู้เย็นคนแก่หูหนวกไปต่อหน้าต่อตาว่าทำไป
บายบา ย